คือการกินเผ็ดมากๆไม่ได้ทำให้กระเพาะทะลุแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วกินเผ็ดอาจจะแสบ
No ไม่ ในตอนที่เรียนก็ตกใจเหมือนกันว่ามันมียาตัวหนึ่งอะที่ช่วยให้อาการโรคกระเพาะดีขึ้นแบบมีหลักฐานทางวิชาการชัดเจนเลยอะคือยาลดความเครียด
โอ
<laughs> เออมัน้มีมันมีมันมีเออเราเป็นคนที่ไม่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วคุณโชคดี
ลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีคุ้มค่าในระยะยาว ด้วยเซ็ตโต๊ะปรับระดับและเก้าอี้เพื่อสุขภาพจาก บี เวล ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสรีรศาสตร์ทำให้นั่งสบายตอบโจทย์ทุกสรีระห่างไกลออฟฟิศซินโดรม การันตีด้วยรางวัลเก้าอี้สุขภาพแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ สั่งซื้อได้ที่ บี Well Official Store ทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นไรคลับนะครับ มาพบกับจันและโอมในเนื้อหาสุขภาพการแพทย์และโรคภัยใกล้ตัวอีกครั้งนะครับ
ครับ
นี่เรามาคุยกันถึงการแก้ไขสภาพร่างกายบางอย่าง เมื่อป่วยเป็นโรคกระเพาะ
ใช่มันคือคืออาการปวดท้องแล้วกันคือหลายๆคลิปเราจะเริ่มปกติจะเป็นบอกว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรเป็นอะไรยังไงเนาะ
ใช่
คลิปนี้ขอเป็นเขาเรียกอะไรมันอาจจะมีแทรกเรื่องสาเหตุกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยหลักการแล้วเราจะบอกว่าการดูแลตัวเองแล้วกันเนาะ ว่ามันทำยังไงได้บ้างกับสมมติว่าคุณเป็นโรคกระเพาะมาแล้วเนี่ยเฮ้ยแบบต้องคิดต้องเอ่อหาทางออกอะไรยังไงบ้างดีไหม
อืม โอเค
อ่ะมา
โรคกระเพาะเนี่ยหลักๆก็คือปวดท้อง
ใช่ปวดท้อง
ปวดท้อง ปวดทรมาน
ตำแหน่งที่ปวดคือตำแหน่งคือเออเราใช้คำว่าลิ้นปี่ถ้าใครนึกลิ้นปี่ไม่ออกมันคือใต้ชายโครงใต้ชายโครง
อืม ใต้ชายโครง ชายโครง
ชายโครงคือตำแหน่งที่คุณเวลาคลำลงมาปุ๊บจะเป็นอะไรนะตรงที่เป็นปอดอ่ะปอดเสร็จปุ๊บพอมันถึงจุดนิ่มๆที่เป็นท้องยอดบนสุดของท้องอ่ะอันนี้เขาเรียกลิ้นปี่หรือยอดอกหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะครับคือท้องส่วนบน
อ่า อืม
แล้วก็อาจจะค่อยไปทางซ้ายๆหน่อยอันนี้คือจุดที่มีกระเพาะอยู่
อืม
เออถ้าอาการปวดเป็นแถวๆนั้นเป็นตามมื้ออาหารอาการปวดเป็นแสบๆจุกๆแน่นๆหรือมีเอ่ออาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนหรือกินข้าวไม่ค่อยลงเนี่ยอาจจะใช่
อืม อืม
เอออาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้นะครับให้นึกถึงไว้ก่อน
อืม อยากรู้สาเหตุนิดนึงได้ไหม เราเคยได้ยินมาว่าการกินข้าวไม่ตรงเวลาทำให้เป็นโรคกระเพาะ
อ่าคนคนอย่างคนอย่างเราเราคนอย่างโอมกับจันเนี่ยจะบอกว่าเออเราไม่ได้มีเวลาในการกิน แบบ fix มาก
อ่า
ไม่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  fix เลยดีกว่า
มัน มัน
fix ไม่
มันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาการทำงานหรือช่วงเวลาที่กินได้อะไรอย่างงี้
fix เลย ใช่
เออ
เออเราแล้วถามว่าพวกเราเป็นโรคกระเพาะไหม
น่าจะไม่เป็นนะ เพราะไม่ปวดท้อง
ไม่เป็นไม่เป็นไม่ปวดไม่อะไรเลย น้อยมากแบบจะมีอาการปวดท้องนี่คือไม่ค่อยเจอบางทีมีเรอนิดหน่อย <laughs> แค่นั้นคือเอ่อก็เลยบอกว่าในคนที่ชอบบอกว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะนะ
อืม
เอ่อคำนี้คำตอบคือไม่จริงคำตอบคือไม่จริง
อา
แต่ไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะ จะกินเวลาไหนก็ได้อ่ะโอเคไหมขอแยกกันนะขอแยกกันนะ
อา
ในฐานะของหมอทั่วไปอ่ะเราไปหาข้อมูลมาแล้วเราก็ไม่ได้เจอว่า การกินอาหารไม่ตรงเวลามันจะเป็นสาเหตุของการเป็นโรคกระเพาะอันนี้นี่เป็นคำถามแรกใช่ไหมที่อยากถามมีอะไรอยากถามอีกไหมก่อนที่เราจะเล่ากัน
มันเป็น มันเป็นเรื่องของการที่ อ่ะ กินเผ็ด
อืมกินเผ็ด
เนาะ ไอ้คำว่ารสจัดก็น่าจะเป็นเผ็ดเนี่ยแหละใช่ไหม ส่วนมากก็คือแบบอะไรเผ็ด
อืม
เผ็ดจัด เปรี้ยวจัดเค็มจัด
อืม
นี่คือรสจัด
อืม
เออ แต่ว่าส่วนมากมันน่าจะไปทาง ทางใส่พริกเยอะๆ แล้วแบบเหมือนแสบท้อง
อ่า อืมใส่ใส่เปรี้ยวเยอะใส่เปรี้ยวเยอะมะนาวกรดกรดเป็นกรดเป็นกรด
เออ มันเป็นกรดด้วยอ่ะ
อ่า
อ่ะ โอเค อ่ะ เปรี้ยวด้วยก็ได้ อ่ะเปรี้ยวเปรี้ยวเยอะๆ
กินยำกินยำกินยำ
เชย
<laughs> นี่คือใช่เลย
เออ
อ่ากินยำแล้วแล้วปวดท้องกันไหมสำหรับคนที่แบบเป็นโรคกระเพาะอยู่หรือไม่เป็นก็ตามหรือเข้ามาดูเนี่ยกินกินแล้วเป็นไหมลองลองคอมเมนต์หน่อยอันนี้คืออยากรู้อยากรู้เพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเองผมถามว่ากินยำไหมกินปวดท้องไหมไม่ปวด
เออ
<laughs> ไม่ปวดครับกินได้ทุกอย่างเลยครับ
จริงๆ ถ้าพูดถึงยำก็คงต้องพูดถึงส้มตำไปด้วย
อ่าอ่ามามาด้วยกันมาด้วยกันยำเปรี้ยวกว่าแต่ว่าก็ถือว่าทรงๆอืม
ใช่ไหม เออ ส้มตำก็จะมีความแซ่บความเผ็ด อ่า
อันนี้ไม่นับท้องเสียนะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับท้องเสีย อันนี้เดี๋ยวท้องเสียไว้พูด
<laughs> แจกแล้วไม่เอานะ
พูดอีกเรื่องนึง อ่าโอเค
โอเคเออถามว่าเกี่ยวไหมกับการกินอาหารรสจัดคำตอบคือถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคกระเพาะก็ไม่เป็นไรแค่กินแค่กินแล้วไม่มีปัญหาก็กินไปดิ
คือการกินเผ็ดมากๆไม่ได้ทำให้กระเพาะทะลุ
no ไม่ไม่เกี่ยวเลยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วกินเผ็ด
อืม
อาจจะแสบ
อาจจะแสบใช่ใช่ใช้คำว่าอาจจะแสบแต่ผมคิดว่าไม่ทะลุเพราะจริงๆรสเผ็ดมันเป็นเออเขาเรียก
อ่า
sensation ของการระคายเคืองเนาะแล้วถามว่ามันถึงกับทำให้ทะลุไหมผมเชื่อว่าไม่แล้วเป็นสาเหตุอื่นมากกว่า
แต่แต่ก็ไม่ดีเพราะว่ามันก็จะ
อืมอืม
แสบๆระคายเคือง
ใช่
อ่า
อีกอันนึงอีกอันนึงไหม
มีอีกเหรอ
น้ำอัดลมไหม
อ่ะอ่ะน้ำอัดลมด้วยก็ได้
<laughs> ไอ้ไม่คืออันนี้คือประสบการณ์ที่แบบคนไข้ชอบถาม
คือพอไม่เคยเป็น แต่ว่ามันเคยแบบเหมือนกับนานมาแล้วสมัยที่ว่ายังมีคนทักว่าแบบเอ้ยปวดท้องเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่า
เออ อืม
อ๋อจริงๆคือปวดขี้
อ๋อ
เออ แล้วก็ไม่เคยมีอีกเลย
อ๋อ
ด้วยความที่ห่างไกลโรคนี้แต่ว่าก็ยังเห็นบางคนเขาเป็นแล้วเขาก็เหมือนกับว่าแบบนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลามีแบบเหมือนแบบเออทรมานอ่ะเวลาปวดท้องทีอะไรอย่างเงี้ยดูจะกินข้าวก็ปวดทำอะไรก็ปวดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อืม แล้วแล้วเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองโชคดีจังเลยกับการที่เราไม่เป็น
พอมันไม่ได้เป็นมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้นึกถึงไม่ได้นึกถึงโรคนี้อะไรเงี้ยแต่ก็จะเห็นใจคนที่เขาเป็นไงว่าแบบโอ๊ยเป็นอันนี้หรออะไรเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกอะไร อ่ะ อ่ะ โอเค
อ่ะกินน้ำอัดลมซ่าๆกัดกระเพาะ
จริงไหมคำตอบคือน้ำอัดลมอ่ะมันมีค่า
<chuckles>
พี เอช หน้าจะประมาณแบบค่า พี เอช คือการบอกความเป็นกรดเป็นด่าง
อ่า
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว search ให้เลยอยากรู้เหมือนกัน
อืม
อ่ะหามาให้แล้วเพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่า
โซดาหรือว่าพวกเอ่อน้ำอัดแก๊สมีกรดคาร์บอนิกต่างๆนะเขาบอกว่าค่า
อืม
พี เอช หรือว่าความเป็นกรดเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงหก
อืม
สี่ถึงหก คือดูเยอะนะดูเยอะนะ
อืมอืมอืม
แต่จะบอกว่าจากจากสี่ไปห้า ห้าไปหกมันต่างกันสิบเท่านะจะบอกให้และรู้ไหมว่ากรดในกระเพาะค่า พี เอช เท่าไหร่
เท่าไหร่
หนึ่งต่างกับโซดาพันเท่า พันเท่า
ชี้
เออเราถึงบอกว่าคือถามว่าความเป็นกรดมันเยอะไหมอะคำตอบคือไม่ได้เยอะเท่ากับสิ่งที่อยู่ในกระเพาะเรา
จะบอกว่ากรดในกระเพาะอาหารที่เอาไปย่อยต่าง
เออ เออ
ๆ เนี่ย
เออ
ค่า พี เอช หนึ่ง เหรอ
อืมค่า พี เอช หนึ่ง
อืม
ใช่พูดง่ายๆคือถ้าถ้าเราอ้วกเอาเอากรดออกมามันกัดกร่อนโคตรแรงเลยแต่กระเพาะเราเก่ง เออแต่กระเพาะเราเก่ง
อ๋
เออกระเพาะเราสามารถมีการสร้างกลไกการป้องกันที่ดีได้
อ อา
อ่านี่คือเหตุผลโดยปกติแล้วนะคนที่ไม่เป็นโรคกระเพาะถ้ากินโซดากินอะไรพวกเนี้ยกินไปถ้าถ้ามันไม่ปวดท้องก็ไม่ได้มีปัญหา โอเคป่ะมันไม่ใช่ปัจจัยเสี่ยง
อา อืม
เออไม่ได้เสี่ยงบอกว่ากินอันนี้แล้วจะเป็นแต่กลับกันเหมือนเดิมเลยถ้าใครที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วกินแล้วมีปัญหาไม่ควรกิน
อืม อ๋อ
เออมันอาจจะไม่ใช่เพราะกรดอย่างเดียวหรือว่ากลไกการป้องกันของคุณอาจจะแย่นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าในกลไกการทำงานของโรคกระเพาะให้คิดยังไง
อา
นะแต่ว่าเออมันอาจจะไม่ได้แค่แบบกรดอย่างเดียวมันอาจจะมีการที่มีแก๊สและแก๊สไปเออดึงยืดผนังกระเพาะแล้วยิ่งแบบเรามีปัญหามีแผลมีอะไรเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ
อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้โอเคป่ะ
โอเค สรุปแล้วว่า ถ้าไม่เป็น
อืม
กินไปเถอะไม่ได้เกี่ยวอะไร
เออ
เนาะ ทั้งของเผ็ด ทั้งน้ำอัดลม
เออใช่
ของรสจัด
ของเผ็ดของรสจัด
อ่า แล้วก็อาหารที่ อ่า ไม่ได้กินตรงเวลา ก็คือแบบเป็นมื้อที่แบบไม่แน่นอน
อืม
จริง ๆ ก็ไม่ได้เกี่ยว
ใช่
ถ้าไม่ได้เป็นอะไร
เออ
กับคนที่เป็น หรือว่าคนที่มี
เออ
เขาเรียกว่าอะไร มีผลกระทบจากการกินสิ่งเหล่านี้เข้าไป
เออ
ก็ไม่ควร ก็ควรเลี่ยง
ก็ควรเลี่ยงใช่
อา
อ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันจะมีว่า
อา
มีเรื่องอื่นๆอีกที่เป็นคำถามที่คนไม่ค่อยถามแล้วก็เป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องด้วย
โอเค
โอเคไหมเราจะค่อยๆไปทีนี้ขอเท้าความสั้นๆว่าในในความเป็นโรคกระเพาะแล้วกันนะจริงๆโรคกระเพาะเป็นคำกว้างๆ
อืม
คำกว้างๆมากๆภาษาอังกฤษเรียก dyspepsia คือถ้าปวดท้องในตำแหน่งเนี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันมีปัญหาอะไรข้างในไหมมีแผลในกระเพาะอาหารหรือเปล่ายังไม่ได้ส่องกล้องเรียกสิ่งนี้ไปเลยว่าเรียกว่าโรคกระเพาะรวมๆไปเลย
อืม อืม
แต่ถ้าสมมติว่าส่องกล้องมาแล้วสิ่งที่เจอมันจะมีได้หลากหลายรูปแบบ
อืม
เอาแบบที่เจอบ่อยๆแล้วกันมีสองอย่างคือ ส่องเข้าไปเจอว่ามีแผลในกระเพาะอาหารอันนี้ก็จะเรียกแผลในกระเพาะอาหารไปเลยถูกป่ะ
อืม
อันนี้คือแผลมีแผลจริงกับอีกกลุ่มนึงคือส่องเข้าไปแล้วไม่เจอแผลอ้าวแล้วปวดอะไรวะ น่าสนใจไหม
เออ มันปวดอะไร
เออ มันจะมีกลุ่มที่แปลกเพราะคนส่วนมากจะเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นแผลแน่เลยมันถึงปวดส่องเข้าไปไม่เจอเลยเลย
อืม
เออสิ่งเนี้ยมันเป็นการทำงานที่ผิดปกติเออเขาเชื่อว่ามันเกิดจากการทำงานของระบบประสาทที่ไปเลี้ยงกระเพาะอาหารเออและทำให้มันเกิดปัญหาเกิดอาการปวดขึ้นแม้ว่าส่องไปจะไม่ได้เจอความผิดปกติเช่นแบบเป็นจุดแดงๆเป็นการอักเสบเป็นแผลเลยก็ยังมีความปวดเกิดขึ้นได้จากการใช้งานอยู่ดีนี่ยังไม่รวมกลุ่มอื่นนะส่องไปเจอก้อนมะลงมะเร็งต่างๆอันนี้น้อยใช้คำว่าน้อยปัจจัยเสี่ยงเรื่องอายุเยอะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะครับการส่องกล้องเป็นหนึ่งในสิ่งที่บอกสาเหตุได้ในเบื้องต้นถึงแม้จะไม่เจอก็จะระบุโรคได้เช่นกัน
อืม อืม อือๆ ๆ อ๋อโอเค
โอเคอยากให้เข้าใจตรงนี้ไว้กัน
อา
ทีนี้ถัดไปเราอยากให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องวิธีการดูแลรักษาตัวเองถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะแล้วถึงมานั่งคุยกันวันนี้
อา
นะครับจริงๆมันต้นต้นต้นเหตุมันมาจากพี่จันอยากรู้เรื่องเนี่ยคำถามแบบเนี้ยว่ามันจริงไหมมันจริงไหมเราก็เลยมานั่งตอบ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 
อืม ใช่
ทีนี้ถ้าจะแนะนำเอ่อในเคสทั่วๆไปที่มีอาการเนี่ยปวดท้องแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าอยากปรับปรุงพฤติกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะแน่ๆสิ่งต่างๆเมื่อกี้ที่พูดมาเลี่ยงซะให้หมดก่อนถ้ายังไม่ดีขึ้นไปหาหมอได้ ไปหาหมอหมอก็จะมียาเพิ่มเติมให้ทีนี้เราจะมานั่งคุยกันให้เข้าใจว่าหมอคิดอะไรในการรักษานะครับอ่าเราผมขออนุญาตขึ้นรูปรูปหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ประกอบความเข้าใจเป็นรูปของตาชั่ง นะครับฝั่งซ้ายเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่คอยป้องกัน กระเพาะอยู่เรียกว่า protective factor นะครับกับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งขวาคือฝั่งที่เรียกว่า aggressive factor aggressive แปลว่าเอ่อทำอันตรายหรือว่ามีความเขาเรียกมีความมุ่งร้ายแล้วกัน
อา
นะครับก็แบ่งสองข้างซ้ายขวาไม่ยากไม่ต้องไม่ต้องทำความเข้าใจเยอะแค่บอกว่าอะไรอยู่ซ้ายอะไรอยู่ขวาแค่นี้เพียงพอ
อืม อืม
กลไกการเป็นโรคกระเพาะของมนุษย์เราจะบอกว่าทุกคนน่ะ มีปัจจัยการป้องกันอยู่แล้วอย่างที่บอกกรดมันรุนแรงขนาดไหนอ่ะเรายังมีพวกชั้นเยื่อบุต่างๆหรือมีเมือกต่างๆที่ร่างกายมันสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้กรดเหล่านั้นอ่ะมันทำอันตรายเราได้แต่มันย่อยอาหารได้
อืม อืม เออ
นี่คือกลไกที่ร่างกายเราเก่งมาก
Amazing มาก
อยู่มาวันหนึ่งกลไกป้องกันแม่งลดลง
อ้าว
เยื่อบุต่างๆมันแย่ลงมันไม่มีการสร้างเมือกสร้างเมือกน้อยลงถามว่ามันโดนกัดกร่อนไหม
ก็โดนเลย
โดนดิไม่เหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะกลไกการคิดของโรคกระเพาะเป็นแบบนี้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่การป้องกันของร่างกายเรามันน้อยกว่าฝั่งที่อันตราย
เออ อืม
จะเกิดปัญหา ทุกคนมีค่าค่าหนึ่งอยู่อยู่แล้วมีมีการป้องกันอยู่ดีประมาณหนึ่งดีมากน้อยแค่ไหนไม่เท่ากันด้วย
อืม อืม
บางคนแบบเป็นโรคกระเพาะบ่อยอันเนี้ยเราอาจจะมีไม่เยอะ ไอคนที่กินกินหนักๆเนี่ยสองคนเนี้ยดูแล้วไม่มีปัญหาเลยอ่ะเออเราก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน
อืม
ที่มีกลไกตรงนี้เยอะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งที่ทำอันตรายเนี่ยเราจะพูดถึงว่าฝั่งที่ทำอันตรายอันแรกสุดที่มักจะเจอกันบ่อยๆคือเอ่อภาวะความเป็นกรดของกระเพาะเองซึ่งสิ่งนี้แก้ไม่ได้
อืม
บางคนแบบเป็นกรดเยอะเป็นกรดน้อยนี่แก้ไม่ได้ช่างมัน สิ่งที่แก้ได้คือคือควบคุมยาต่างๆมันจะมียาตัวหนึ่งที่เรามักจะพูดบ่อยๆคือยากลุ่มแก้ปวดลดอักเสบ
อายาเอ็นเสด
หรือว่ากลุ่ม เอ็นเซดใช่ก
อา
ลุ่ม เอ็นเซด ตัวนี้มันจะไปลดบทบาทของการสร้างไอตัว protective factor หรือตัวฝั่งข้างซ้ายอ่ะมันจะไปลดด้วยนะ
อาๆ อืม
แล้วก็ทำให้การกัดกร่อนมันเป็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งขวาคือการได้ยากลุ่ม เอ็นเซด มาก็ทำให้มันมีความอันตรายมากขึ้น
อา
อาจจะทำให้ปวดท้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่กินแบบสมมตินะปวดกล้ามเนื้อกินยาบ่อยๆอาจจะมีการกัดกระเพาะได้อันนี้จริงจริงมากๆและเคยเจอคนไข้ที่แบบกินต่อเนื่องนานๆแล้วแบบเหมือนกับกินไม่ดูตามมาตรเลยกินไปเรื่อยๆกินไปเป็นเดือนนะแล้วก็เพาะทะลุ
อ
เออืมีได้เหมือนกัน
ม คือคำว่ากระเพาะทะลุเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง ๆ
เกิดได้จริง
จากการที่ว่าไอ้ฝั่งขวาเนี่ยมันหนักมันเยอะมาก ๆจนฝั่งซ้ายนี่แบบเหมือนแบบรักษา
ใช่
ผิวหนังกระเพาะไว้ไม่อยู่แล้ว ผิวกระเพาะ อย่างงี้
ใช่
โดนกัดเป็นรู
ใช่ถ้าไม่ได้แบบได้รับยาหรือว่าได้รับปัจจัยกระตุ้น
อืม
อย่างต่อเนื่องก็คือต้องได้รับปัจจัยกระตุ้นอย่างรุนแรงขึ้นมาอะไรสักอย่างหนึ่งความเครียดมากๆเอ่ยแต่ความเครียดเกี่ยวเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม โอเค
นะอะไรก็ตามที่มันเป็นนานๆปุ๊บอะจากเดิมที่แบบเคยแค่กัดกร่อนเป็นแผลเป็นแผลทะลุทะลุปุ้งได้นะครับต้องระวังไว้ด้วย
อืม
นะฮะอ่ะเมื่อกี้ยาเนาะ
อืม
ถัดไปมีเชื้อโรคชนิดหนึ่งที่คนมักจะพูดกันชื่อเชื้อว่า H. pylori
อืม
เอ่อ H. pylori H. pylori เนี่ยเป็นเชื้อโรคที่บังเอิญเจอในกระเพาะมันเป็นเชื้อที่ดูเฮ้ยติดเชื้อดูน่ากลัวมากเลยเราจะบอกว่า H. pylori เอ่อเราใช้คำว่าหลายๆคนอาจจะมีเชื้อตัวนี้อยู่ในร่างกายแต่ไม่มีอาการ ถ้าคุณไม่มีอาการจริงๆช่างมันก็ได้เออแต่ว่าเราจะบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นโรคกระเพาะที่มีแผลจริงการรักษา H. pylori ช่วย
อืม
เออแต่ถ้าสมมติว่าแบบเออส่องไปไม่ได้เจอแผลมากการรักษาอาจจะช่วยใช้คำว่าอาจจะ
อืม
ถัดไปอีกอันนึงที่เป็นปัจจัยกระตุ้นที่คนไม่ค่อยพูดถึงพี่จันยังไม่มาถามเลยคือการดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ
กินเหล้านี่แหละ กินเหล้านี่เป็นปัจจัยทำลายโดยพวกเขาเรียกเป็นเป็นปัจจัยการทำลายของการเกิดปัญหาโรคกระเพาะได้
คือทำให้โรคกระเพาะหนักขึ้น
ทำให้หนักขึ้นได้ใช่
อ๋อ
พูดง่ายๆคือถ้าใครที่เคยแบบกินแอลกอฮอล์หนักๆแล้วกันนะใช้คำว่ากินเพียวหนักๆและกินไวๆไม่ดื่มน้ำตามปวดท้องแน่นอนผมบอกเลยปวดท้องแน่
สรุป กิน จะเล่นว่ากินแอลกอฮอล์หรือกินไว ๆ กันแน่ ก็ ก็ไม่ค่อยดี
<laughs>
อา โอเค ก็คือว่า
กินไวๆเพราะแอลกอฮอล์
ถ้าถ้า ถ้าดื่มหนัก <chuckles> คุณ คุณอย่าไปขำมุกที่เล่นไปแล้ว <chuckles>
ชอบชอบ ครับครับ
คือคือถ้าดื่มหนักก็มีโอกาสที่เป็นโรคกระเพาะด้วย อา
ใช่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  เอ่อดื่มหนักมีมีผลแล้วกันมีผลเกี่ยวข้องแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของความเครียด
อา อา
เอ่อความเครียดหรือสเตรสเนาะมันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ถามว่าถามว่าทำให้เกิดปัญหานี้ไหมเกี่ยวเกี่ยวข้องด้วย
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เคยได้ยินมา
อืม
เนาะ คือส่วนมากก็จะได้ยินแค่ว่า กินข้าวไม่ตรงเวลานะ ทำให้เป็นโรคกระเพาะ เครียดมาก
อืม
ๆ ปวดท้อง
อืม เกี่ยว
เนี่ยเป็นโรคกระเพาะ อันนี้คือยืนยันว่าเกี่ยวแล้วเนาะว่าเครียดมันส่งผล
ใช่ ยืนยันว่าเกี่ยว ใช่ใช่
อ่า
จะบอกว่ามียาอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะที่ในตอนที่เรียนก็ตกใจเหมือนกันว่ามันมียาตัวหนึ่งอ่ะที่ช่วยให้อาการโรคกระเพาะดีขึ้นแบบมีหลักฐานทางวิชาการชัดเจนเลยอ่ะคือยาลดความเครียด
โอ
<laughs> เออมัน้มีมันมีมันมีมันจะมียาพวกกลุ่มลดกรดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีนึงนะแต่ว่าอ่าเอาเป็นว่าเราเข้าใจก่อนว่าสองฝั่งเนี้ยมันจะมีความกระตุ้นของมันอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าเออเราเป็นคนที่ไม่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วคุณโชคดี
อืม อืม
ใช้คำนี้แล้วกันแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาว่าเออเกิดปัญหาใดๆก็ตามหรือว่าช่วงนี้ปวดท้องขึ้นมาแล้วปัจจัยเสี่ยงต่างๆเลี่ยงซะ
อืม อืม
นะครับสิ่งที่เรามักจะเลี่ยงและแนะนำคนไข้เลยนะหนึ่งคือถ้ามียาที่กัดกระเพาะเช่นกลุ่ม เอ็นเซดนะหลักๆนะหยุด
อา
หยุดซะ
เออ
สองคือถ้าสมมติคุณดื่มเหล้าอยู่ช่วงนี้หยุดซะ นะครับ
อ๋อ
สามถ้าสมมติว่าสมมติว่ามีโอกาสสองกล้องแล้วเจอว่ามีไอเชื้อ H. pylori นะก็รักษาซะแต่ตรงนั้นนะมักจะมีหมอคอยดูแลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงถ้ายังตรวจไม่เจอช่างมันไม่ต้องไปรีบไปรักษาอะไรเพราะเรายังไม่รู้นะครับสี่คำแนะนำที่ดีสำหรับคนที่ปวดท้อง
อืมๆอาๆ ๆ
และกันเวลาที่กินข้าวซึ่งปกติมักจะเกิดจากการกินเป็นมื้อใหญ่ๆ
อ๋อ
เช่นแบบเออกินอาหารมันๆเยอะๆหรือว่ากินปริมาณมากๆแล้วใช้เวลาการย่อยนานๆบางทีการดึงยืดต่างๆมันทำให้มีอาการปวดเพิ่มขึ้นได้ฉะนั้นเปลี่ยนใหม่เป็นกินน้อยๆแต่กินบ่อยๆแทนก็ช่วยเรื่องอาการปวดได้แล้วก็สุดท้ายอย่างที่บอกหลีกเลี่ยงอาหารหลายๆอย่างที่ทำใช่ไม่ว่า
อืม มัน ๆ เปรี้ยว ๆ เผ็ดๆเค็ม
เปรี้ยวๆเผ็ดๆเออ เค็มเค็มเค็มจริงๆไม่ค่อยเกี่ยวแต่ว่าอาหารรสจัดละกันถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นของคุณนะเอาออกซะเรื่องกินอาหารไม่ตรงเวลาขอลงรายละเอียดนิดนึงตรงที่ว่าทุกคนรู้ไหมครับว่าร่างกายคนเรามันจำว่าเรากินอาหารเวลาไหนเช่นตื่นเช้ามาถ้าคุณกินอาหารทุกเช้าตื่นเช้ามาคุณจะหิว
ๆอ๋อ เหรอ อา อืม
เออพอไม่กินก็จะรู้สึกว่าระคายระคายท้องหน่อย
อืม
ตอนเที่ยงพอแบบถึงเนี่ยสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งเริ่มเริ่มหิวแล้ว
อือฮึ
ตอนเย็นเริ่มหิวแล้วสิ่งนี้เกิดจากการเรียนรู้ของร่างกายเอออันนี้อยากเล่าให้ฟังมากๆเพราะว่าน้ำย่อยของคนเราหรือว่ากลไกการตอบสนองร่างกายมันทำงานตามเวลาจริงๆ
อา
ถ้าเทียบกับสมัยก่อนสมมติว่าเราไม่เคยกินสามเวลาเราเคยกินแค่สองเวลา
อืม
ตอนกลางวันเราจะไม่หิว
อืม
อืมเพราะความหิวตรงนี้มันมันมีการเรียนรู้เกิดขึ้นมันทำบ่อยๆกินบ่อยๆต่อเนื่องเวลาเดิมๆซ้ำๆๆร่างกายเราจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะหิวนะร่างกายจะตอบสนองโดยการอ่ะเริ่มหลั่งฮอร์โมนชื่ออินซูลิน
อา
ที่ทำให้ลดน้ำตาลในเลือด
อืม
มันก็ทำให้เกิดความหิวเพิ่มขึ้น
อา
ร่างกายก็เริ่มเตรียมสร้างพวกน้ำย่อยต่างๆเตรียมพร้อมใช้คำว่าพออาหารมาเดี๋ยวเราก็จะได้กินเพราะร่างกายเรารู้อยู่แล้ว
อือ ๆ ๆ ๆ อา
ถ้ากินไม่ตรงมื้ออาจจะเกิดปัญหาได้อันนี้จริงแต่ถ้าบางคนกินแบบไม่ค่อยตรงเวลาอยู่แล้วปัญหาไม่มีเราก็ไม่ได้บอกเขาเสี่ยงนะโอเคไหมถ้าสมมติว่าเป็นไปได้กินตามเดิมเรื่องของเวลากินนะกินตามเดิมของที่คุณเคยกินหรือไม่ก็แบ่งเป็นมื้อย่อยๆต่อเนื่องค่อยๆไปค่อยๆไปอย่ากินเป็นมื้อใหญ่ๆหนักๆเท่านั้นเองเรื่องของเวลากินจะคิดแบบนี้
อืม อ๋อ
อ่าโอเคยัง
โอเค
นั่นแหละปรับไปสู่อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างโอเคกว่า
อยาก อยากถาม
อืม
อยากถามตรงที่ว่า พอเรามีคำว่า กินอาหารไม่ตรงเวลาเนี่ยเลยเป็นโรคกระเพาะ
อืม
มันเลยเกิดคำถามต่อมา
อืม
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องนะกับการกิน เรากินพวกแบบสมมุติถึงเวลาต้องกินแล้ว แต่ยังไม่ว่างอะ
อืม
มันแบบติดงานติดประชุมเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
อืมอืม
เราสามารถแบบอมลูกอมหนึ่งลูก เพื่อที่จะแบบไปแบบเหมือนรองรับกรดในกระเพาะว่าให้มีอะไรไปย่อย
เออ
กินกล้วยหนึ่งลูก ช็อกโกแลตหนึ่งตอน
โอเค
เออ หรืออะไร อะไร เข้าใจไหม แบบอะไรพวกเนี้ย
อืมเข้าใจ
ประมาณนี้ได้ไหม แบบขนมปังรองท้องไปก่อน อะไรพวกเนี้ย
อันนี้เป็นความเห็นแล้วกันเนอะคือถ้าลูกอมมันคงน้อยไปจริงๆถามว่าการกินสิ่งต่างๆเข้าไปหรือการดื่มน้ำเข้าไปอ่ะถามว่าช่วยบรรเทาอาการเรื่องของความหิวและการกัดกร่อนได้ไหมคำตอบคือได้เพราะว่าอ่าให้นึกภาพว่าถ้าเราเรียนเรื่องเคมีนิดนึงแล้วกันนะ
อืม อืม ๆ อา
สมมติว่ามีกรดปริมาณหนึ่งอยู่ในกระเพาะ
ครับ
เราดื่มน้ำเข้าไปหรือเรากินอาหารเข้าไปมันจะไปเจือจางสิ่งเหล่านี้ทำ
อืม ซึ่งมันเจือจางเนาะ
เจือจางเจือจางเพราะว่ากรดถึงสร้างมายังไงก็ตามอ่ะดื่มน้ำอ่ะถ้าแบบได้เรียนทางทางวิทยาศาสตร์นิดนึงอ่ะจะรู้ว่าความเข้มข้นประมาณเนี้ยพอดื่มน้ำเข้าไปปุ๊บอ่ะเติมน้ำเข้าไปมันจะปริมาตรมากขึ้นทำให้ความเป็นกรดมันลดลง
เออๆ ๆ อ อา
อ่ามันช่วยถามว่าช่วยไหมช่วย
อา
หาอะไรกินในเบื้องต้นช่วยแต่ลูกอมมันน้อยไปว่ะพี่ผมว่า
อา ๆ ๆ ๆ
ลูกอมอาจจะแบบได้ได้ลูกอมลูกอมมีอีกอย่างหนึ่งที่จะได้ไปพร้อมลูกอมไม่ใช่น้ำตาลด้วยน้ำตาลมันได้ไปละมันคือพวกน้ำลายต่างๆมันคือมันคือปริมาณของเหลวบางอย่างที่จะไหลเข้าสู่กระเพาะไปเพิ่มด้วย
อา อา ๆ
ซึ่งถามว่าได้ไหมก็ก็พอได้แต่ถ้าถามโดยส่วนตัวก็หาเป็นพวกขนมปังติดไว้จะดีกว่าถ้ารู้ว่าตัวเองมีปัญหาอย่างนี้อยู่
อา ลูกอมอาจจะเป็นในแง่ของความแบบเหมือน อ่า ช่วยยับยั้งความรู้สึกหิว อะไรอย่างงี้ไหม
ความรู้สึกหิวใช่
ว่าแบบหิวน้อยลง เพราะว่า อ่า อมลูกอมไปแล้ว อะไรอย่างงี้
ใช่แก้ปัญหาเรื่องที่ว่าบอกว่าอินซูลินมันหลั่งออกมาแล้วทำให้แบบน้ำตาลมันต่ำๆนิดๆนึงอ่ะเราก็จะเริ่มหิวโมโหหิวหน่อยๆเออคิดว่าช่วยได้เหมือนกันเออแล้วก็การดื่มน้ำก็ช่วย
อา อา เออๆ ๆ ๆ อ
อ่าอันนี้ก็น่า
ื ม
น่าจะพอได้ชัดเจนคือน้ำมันน่าจะง่ายสุด
อือๆ
เออประมาณนั้นนี่คือแบบแท็กติกแล้วกันนะถ้าสมมติว่าเป็นทีนี้ผมขอเท้าความเรื่องของยาคร่าวๆยาที่เขามักจะใช้กันณปัจจุบันอ่ะมันจะเป็นยาที่เออเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมากแล้วกันในในยุคผมมันก็จะมียาหลายตัวในยุคปัจจุบันก็จะมียาเพิ่มขึ้นไปอีกนะแต่ว่าโดยคีย์ของมันอะยาหลักๆที่เขามักจะใช้กันคือยาลดปริมาณการสร้างกรดในกระเพาะอาหารเลยเออเดี๋ยวนี้มันทำได้ดีขนาดนั้นมันสามารถทำได้ก็สามารถช่วยให้เอ่อคนไข้ที่แบบมีกรดปริมาณเยอะในในท้องหรือว่าพอลดการหลั่งกรดลงอ่ะมันก็จะลดปริมาณในการเอ่อกัดกร่อนกระเพาะอาหารก็อาการก็จะดีขึ้นได้ก็คือลดไอ้ตัวฝั่งขวาเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นตัวทำให้ปวดลดสิ่งเหล่านี้ลงเท่านั้นเอง
ๆ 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 อา อา เออ อ๋อ
ก็จะดีกว่า
อา
เออ
แสดงว่าเราปวดท้องเพราะกรดมันเยอะ
อืม อืม
เราก็เลยต้องกินยาลดกรด
ใช่
อาซึ่งกรด
อืม
อ่า จะเยอะออกมาก็ อ่า อาจจะเป็นอย่างที่ไอ้ตามรูป ก็คือฝั่งซ้ายมันน้อย
อืม ใช่
มันก็เลยทำให้กรดยังเหลืออยู่ในกระเพาะ หรือว่ามีในกระเพาะเยอะเกินไป
ใช่
มันก็เลยส่งผลร้ายทำให้เราปวดท้อง
ใช่
อา
พูดง่ายคือทำให้ตาชั่งตัวนี้มัน balance เพิ่มขึ้นในการลดปริมาณกรดสำหรับชนิดยาไปปรึกษาเภสัชละกันหรือว่าไปหาหมอเลยก็ได้จะได้แบบเขาเรียกไปตรวจให้ชัดเจนเลยว่าเป็นยังไง
อา อ๋อ คือจริง ๆ ถ้าเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าปวดท้องตอนมื้ออาหาร
อืม
เออ หรือแบบกินไปแล้วปวดท้อง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือปรึกษาเภสัชได้เนาะ เขาก็น่าจะให้ยาเรามา
ได้ได้ ใช่
ใช่ไหม
และในอีกกลุ่มหนึ่งของฝั่งที่เป็นฝั่งตัวแทนของการป้องกันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขียนว่าแบบเป็นเป็นสิ่งที่เป็นด่างหรือเขียนว่าไบคาร์บอเนตหรือสิ่งที่เป็นด่างเนี่ย
อืม อืม
จริงๆมันจะมียาบางกลุ่มเช่นยาธาตุน้ำขาวมันจะเป็นกลุ่มที่แบบให้ความเป็นด่างหน่อยๆเหมือนกันก็จะช่วยได้ก็จะเป็นยากลุ่มหนึ่งที่เขามากระช่วยกันเออบอกว่าทำได้กินได้อะไรกินเข้าไปมันก็จะพอช่วยมากขึ้น
อา อ๋อ น้ำด่างช่วยไหม? <laughs> คือเดี๋ยวนี้เราเรา
คุณนะเอาอะไร
ไม่ ผม ผมเห็นไงว่า เดี๋ยวเนี้ยมันมี อ่า เหมือนแบบเครื่องดื่มให้เราเลือกสรรเยอะ ใช่เปล่า ผมก็อยากรู้ <chuckles> ทำไมเอาปิดหน้าแล้วคุณกลายเป็นคาปูไปแล้วเนี่ย เออ เพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่าแบบการดื่มน้ำด่างมันเพิ่มความเป็นด่างในร่างกายหรือเปล่า
กูปวดที่หัวมากเลย คือน้ำด่างมันมันมันนิดเดียวมันมันความความเป็นด่างที่น้อยมากอ่ะคือ
<laughs> อา
จะบอกว่าไอ้ พี เอช ตรงกลางที่เรียกว่าเจ็ดอ่ะพอไปแปดอ่ะมันนิดเดียวเองนะมันนิดเดียวเองจริงๆขนาดโซดานึกออกป่ะมันยังไปแบบสี่อ่ะไปสี่ไปห้าไปหกได้อ่ะเออการการที่แบบไปถึงแบบน้ำด่างแบบ
อือๆๆ
เจ็ดจุดแปด อะไรเงี้ยมันหน่อยเดียวมากมันกินทำไมคือคือโดยโดยส่วนตัวเราก็ไม่ได้หาน้ำเหล่านั้นกินแล้วกันน้ำเปล่าน้ำน้ำก็คือน้ำอ่ะไม่จำเป็นต้องน้ำด่างหรอกเพราะว่าความเป็นด่างตรงนั้นมันน้อยเกิน
อา คือถ้าเกิดว่ากินด้วยความ อ่า รู้สึกของตัวเอง หรือว่ารสชาติที่มัน อ่า ชอบสดชื่นขึ้น
เออ
ก็ไม่ได้ห้ามอะไรแต่ถ้าเกิดว่าจะกินเพื่อหวังให้มันไปรักษาอะไรในร่างกายนี่อาจจะไม่ได้
ไม่ได้หาอะไร อืม
ไม่ได้ตามข้อเท็จจริง
อืมถูกต้องแล้วก็
ใช่ไหมอา
สำหรับใครที่เป็นเป็นสาวกของลัทธิด่างต่างๆนะครับการเอาโซดามิ้นท์มาเคี้ยวก็ไม่ได้ช่วยนะฮะเพราะว่าโซดามิ้นท์จริงๆเออมันเป็นด่างใช่ไหมทุกคนเข้าใจว่าเป็นด่างใช่แต่ว่าตอนที่กินเข้าไปบางทีมันเกิดแก๊สในกระเพาะขึ้นมาอีกนะครับมันอาจจะมีการดึงยืดมีอาการปวดได้อีกเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้ยากลุ่มนี้ในการ มานั่งรักษาโรคกระเพาะ
รักษาโรคกระเพาะเนาะอ๋อ
ใช่มันใช้รักษาอย่างที่บอกโรคไตอย่างเดียว
อา ซึ่งอ่า
นะครับ
ก็ถ้าไม่ได้ ไม่ได้ป่วย
อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องว่าจะต้องเอาไปหา หาทำ
ใช้คำว่ายาอย่าไปซื้อหาซื้อกินเองมันมันไม่ดีอยู่แล้วเราใช้คำว่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะเรา
งั้นเราก็เชื่อว่ามันเป็นความเชื่อเนาะของกลุ่มหนึ่งแล้วกันที่
อืม ใช่
อ่า เชื่อว่าดื่มอันนี้ไปแล้วจะกลายเป็นอย่างนั้นอย่างงี้ ซึ่งจริงๆเราอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างชัดเจน
ใช่ ใช่
ซึ่งเท่าที่โอมค้นมามันก็ไม่
แค่ไม่มี
ยังไม่ได้ช่วยถ้าคุณไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไร
แล้วก็สังเกตว่าคนที่เขามามาชวนคุณกินเขาก็อาจจะได้กำไรจากจุดนั้นนะก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันเนาะ
อืม อืม ๆ
อ่ะแล้วก็ในถ้าเรื่องสุดท้ายของโรคกระเพาะถ้าจะพูดก็เรื่องของความเครียดอีกอันหนึ่งการพักผ่อนให้เพียงพอเกี่ยวข้องเพราะว่าความเครียดต่างๆทำให้เกิดปัญหาของโรคกระเพาะได้จริงจริงมาก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นความเครียดทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของเอ่อใดๆจริงๆการปรึกษาจิตแพทย์จริงๆมันเป็น part หนึ่งที่สามารถช่วยได้ถ้าสมมติว่าความเครียดตรงนั้นมันเยอะเอ่อการใช้ยาช่วยหรือว่าการไปเคลียร์ปัญหาหรือการพักผ่อนให้เพียงพอช่วยได้
นี่แสดงว่าจิตแพทย์สามารถช่วยทำให้โรคกระเพาะดีขึ้นได้ด้วย
ใช้คำว่าเป็นตัวเสริม
เป็นอ้อมๆ
อ้อมๆ
อ๋อ
เอ่อ ก็ไม่อ้อมขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ตรงมากเพราะถ้าเทียบกับการให้ยาลดกรดยาลดกรดมันก็คงตรงกว่าแหละ
คือถ้าป่วยไปแล้วเป็นไปแล้วอะ
เออ อืม
อ่า ก็กินยาพวกเนี้ยมันก็จะ อ่า ตรงจุด แต่ถ้าเกิดว่าการลดความเครียดด้วยเหตุการณ์เหตุผลต่างๆ
ใช่ ได้เออ
คุณไปดูหนังฟังเพลง อ่า ไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อลดความเครียดในตัวมันก็ช่วย
ได้ถูกต้อง
อา
เอาประมาณนี้คืออยากให้ดูแลโรคกระเพาะได้ดีเพราะว่าจริงๆคนรอบตัวเพื่อนๆเราเงี้ยมันก็แบบมีคนที่เขาไม่สบายหรือเป็นโรคกระเพาะหรือแบบมีกระเพาะทะลุก็มีซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเป็นห่วงอะไรแบบเออมานั่งเล่าให้คนอื่นฟังด้วยดีกว่าแล้วก็เป็นเรื่องที่อยากลองดูว่าคนอยากอยากอยากฟังอะไรแบบนี้ไหมถ้าอยากฟังแนวๆนี้ก็แบบเออเป็นเป็น solution เนาะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเงี้ย
อืมๆ
ผมก็จะพยายามทำให้อยากรู้เรื่องอะไรก็ลองทำถามมาเพราะว่าน่าจะคุยได้ง่ายขึ้น
อืม
เมื่อเทียบกับการคุยทั้งโลกทั้งหมดนึกออกไหม
อา ใช่ คือรู้สึกว่าบาง บางคนอาจจะมีความ <tsk> ร้อนใจหรือใจร้อน
อืม
อยากเข้าใจว่าแบบ เฮ้ย แล้วมันรักษาแบบเต็ม ๆ ยังไงเนาะ ปกติเราจะเล่า อ่า ตั้งแต่สาเหตุ
ใช่
อ่า อาการที่เกิดขึ้น อ่าความหนักอะไรพวกนั้น
อืม
เออ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เข้าใจมันอีกรูปแบบหนึ่ง
อือฮึ
เนาะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าบางความเชื่อมันก็คงต้องปรับใช้เนาะว่าเราเป็นโรคนี้ แล้วมันหนักหรือยังต้องไปหาหมอไหม
อือฮึ
หรือทำยังไงแก้ไขได้บ้าง
อือฮึ
อย่างถ้าเกิดว่าบางคนมีความเชื่อติดตัวมาว่าแบบเนี่ยกินของเผ็ดมากๆเนี่ยไม่ดีกับกระเพาะ แบบทำให้กระเพาะระคายเคืองเดี๋ยวกระเพาะทะลุนะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งบางทีมันก็อาจจะ อ่า เป็นคำพูดที่อาจจะเกินจริงไปหน่อย
อืม
เนาะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอฟังอย่างนี้ปุ๊บแล้ว อ๋อ เราเป็นโรคกระเพาะแล้วก็ยังกินอยู่
อืม
ซึ่งเราก็บอกอยู่แล้วว่ามันส่งผลเสียนะ ถ้าเกิดว่า
ใช่
แล้วแต่คนด้วยถูกป่ะ
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ว่าเป็นอะไรอ่ะครับ
คุณมีความสามารถในการป้องกันกระเพาะของตัวเองแต่แรก แต่เดิมไม่เท่ากัน
อืม เออ
นะครับ
มันแต่ละคนก็อ่อนไหวกันคนละเรื่องเนาะ แบบแตกต่างกันอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ เราอาจจะแบบจิตใจอ่อนแอแทนก็ได้ ใครจะรู้เอ้ย
แต่เราเป็นอาหาร
อะไรวะเนี่ย <laughs> ไปอย่างงี้ได้เหรอ ไปไปจบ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 
ไม่รู้อะไรแต่รู้ว่าอาหารเป็นมิตรเสมอนะครับกับสำหรับพวกเรานะฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
เนาะก็อ่ะใครที่อ่าเป็นโรคกระเพาะเนาะ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเนาะ ลองฟังแล้วก็ลองอ่ะทำความเข้าใจกับอาการที่เกิดขึ้นดูลองสังเกตตัวเอง
แล้วก็เล่าประสบการณ์หน่อยก็ได้นะว่า เออ สำหรับเราอะอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นที่มันอาจจะดูแปลก แต่ว่าอาจจะเป็นเขาเรียกเป็นเทคนิคหรือเป็นสิ่งที่คอยช่วยให้คนอื่นเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองดู
อ่า
โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แล้วเจอกันกับเป็นไรคลับนะครับ
ขอบคุณเพื่อนที่อยู่ข้างคุณครับ
บ๊ายบาย เออ มียาสมุนไพรด้วยนะ
หมายถึงว่ายาสมุนไพรแก้โรคกระเพาะอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ จริงๆเราจะบอกว่าส่วนมากอะ ถ้าเวลาเจอหมอ หมอจะบอกว่าอะไรที่หลังๆที่กินอะหยุดให้หมด เพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันกัดกระเพาะอะไรยังไงบ้าง แต่เท่าที่รู้ใน ในแง่ของสมุนไพรสิ่งที่ช่วยคือขมิ้น
อ๋อเหรอ
เออ ขมิ้น ขมิ้นชัน
เคี้ยวเป็นต้นเลยไหม
ขมิ้นชัน เอ่อ เท่าที่รู้ว่ามันสั่งเป็นผงได้เออ
อ่า
มันก็มี มีมีในโรงพยาบาลรัฐให้สั่งเหมือนกัน แต่แบบเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่รู้ว่ามัน มัน มันมีฤทธิ์ที่พอช่วยได้
คือเราต้องกินหรือเราต้องสูดหรือเราต้อง
กิน กินกิน กิน
อ๋อเหรอเหรอ
กิน กิน กินมันฉีดเนี่ย
ไม่รู้ตัว
ฉีด
ไม่เป็นเป็นยานัดยานัดโอ้โหเก่าเลย
ไม่ใช่ นั่นแหละ
เป่าเป่าพุทธเข้าจมูก
นั่นแหละ
เขารู้จักกับยานัดกันปะวะ
แก่แล้วอะ แย่ละ
พบกันใหม่ตอนหน้าครับ
เออ คิว คิวเคอร์มิน สารชื่อคิวเคอร์มิน
เออ